สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ต้นปีแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายครับ สั้นๆ และก็กระชับ ประจำวันอังคารนะครับที่ 2 มกราคม 2567 เริ่มต้นปีมานี้นะครับ ทองต้นปีนะครับก็ยังคงขึ้นต่อนะครับ แต่คาดว่าจะขึ้นได้ไม่มากนัก เพราะตอนนี้ราคาเนี่ยเริ่มวิ่งอยู่ในกรอบที่แคบลงนะครับ มีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่จะเกิดการพักฐานรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทองแท่งเทวดานพเคราะห์เสริมโชคลาภความรักสุขภาพ พร้อมให้ทุกท่านได้บูชาเสริมสิริมงคล ทองแท่งแท้ 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัม เพียง 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาดูกันในส่วนของราคาทองคำในประเทศนะครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำรวมไปถึงนะครับ ราคาทองคำเรียลไทม์จากทางออสซิสนะครับ ในฝั่งของราคาสมาคมนะครับ ช่วงบ่ายมานี้ก็มีการประกาศออกมาเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ล่าสุดก็คือเมื่อตอนบ่าย 3:31 น.เนี่ยราคาสมาคมนะครับ 90.5 สมาคมรับซื้อคืนนะครับ จะอยู่ที่ 33,500 นะครับ ขายออกนะครับจะอยู่ที่ 33,600 บาทครับ ก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ประกาศออกมาเป็นครั้งที่3เนี่ยราคาเท่ากับราคาประกาศครั้งแรกเลยครับ แต่ปรับลดลงมานะครับ 50 บาทจากราคาของเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับ จากทางออสซิสนะครับ 9.5 เนี่ยออสซิสนะครับรับซื้อคืนจะอยู่ที่ 33,485 บาทนะครับ ในฝั่งขายออกนะครับก็ 33,530 บาทนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงทั้งหมด 69 บาทนะครับ ในฝั่งของราคาจากทางออสซิสนะครับ ด้านราคาทองคำโลกนะครับ ราคาทองคำ spot ตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,071 เหรียญกับ 2,072 เหรียญนะครับ ก็ปรับลงมานะครับ 6 เหรียญครับจากราคาเปิด มุมมองของข่าวสารครับที่ส่งผลต่อราคาทองคำราคาทองคำโลกครับปิดปรับตัวลงนะครับในวันศุกร์ของปีที่ผ่านมาครับก่อนที่จะเป็นวันหยุดปีใหม่นะครับโดยถูกกดดันจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรของทางสหรัฐนะครับมีการปรับตัวขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นต่อในวันนี้ครับแต่อาจจะเริ่มทรงตัวนะครับเนื่องจากว่าการซื้อขายเนี่ยอาจจะยังไม่มากนักนะครับเพราะตลาดบางตลาดเนี่ยก็ยังคงปิดอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับบรรดานักวิเคราะห์ครับคาดการไว้ครับว่าราคาทองคำยังคงมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อในปีนี้นะครับเนื่องจากว่าทางเฟดนะครับจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนมีนาคมของปีนี้โดยที่ทองคำนะครับของปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาถึง 13% เลยทีเดียวครับหลังจากที่มีการปรับตัวอยู่ในช่วง 1,800 เหรียญถึง 2,135 เหรียญต่อดอลลาร์นะครับซึ่งสอดคล้องกับความคาดหวังนะครับต่อการชะลอตัวลงของอัตราเงินเฟ้อนะครับที่อยู่ในระดับสูงเนี่ยให้มีการปรับตัวลงมาตามเป้าหมายในระยะยาวนะครับโดยที่ตลาดแรงงานก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่สรุปนะครับเท่ากับว่าปีนี้ราคาทองคำยังคงมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองครับมาตามดูกันต่อที่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญครับคืนนี้นะครับฝั่งสหรัฐนะครับไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเท่าไหร่นะครับมีแค่ตัวเลขกลางๆ แต่ในอาทิตย์นี้นะครับจะเริ่มมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยที่ต้องติดตามกันเยอะเลยทีเดียว ทั้งในส่วนของตัวเลขกลุ่มแรงงานนะครับที่จะมีการประกาศในวันศุกร์และรวมไปถึงนะครับการประชุมของทางเฟดที่จะออกมานะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าราคาทองคำเนี่ยจะผันผวนได้ขนาดไหนนะครับในฝั่งของราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตนะครับวันศุกร์ก่อนจะเป็นวันหยุดสุดท้ายของปีนะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดจะอยู่ที่ 2,074 เหรียญครับปรับตัวลงมานะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 2,058 เหรียญนะครับก็คือขึ้นไปแล้วครับติดแนวต้านแล้วก็ปรับตัวลงมาเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด 16 เหรียญครับราคาทองคำของวันศุกร์นะครับของปีที่ผ่านมา โดยในวันนี้นะครับก็คาดว่าราคาทองคำน่าจะยังคงเคลื่อนไหวตัวอยู่ในกรอบนี้แหละครับ ในฝั่งของกองทุน SPDR นะครับกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำวันนี้นะครับเข้าสู่ปีใหม่มาแล้วเนี่ยก็ยังคงนิ่งอยู่นะครับถือครองล่าสุดก็จะอยู่ที่ 879.11 ตันนะครับกองทุน SPDR นะครับยังคงนิ่งอยู่แบบนี้นะครับต้นปีมาก็ไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำครับ ในฝั่งของเงินบาทนะครับก็ยังคงแข็งค่าหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แนวโน้มเนี่ยก็ยังคงแข็งค่าต่อไปอีกนะครับปัจจุบันนะครับเงินบาทเนี่ยกำลังทดสอบนะครับแนวรับแถวๆ 34.10 บาทอยู่นะครับตอนนี้ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับ 34.10 ถึง 34.40 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ช่วงบ่ายมานี้นะครับในฝั่งของเงินบาทเนี่ยก็แข็งค่าต่อนะครับอยู่ที่ 34.15 นะครับกำลังที่จะทดสอบแนวรับนะครับ 34.10 บาทอยู่นะครับ เงินบาทแข็งค่านะครับก็ทำให้ราคาทองคำในไทยเรานะครับยังคงโดนเงินบาทเนี่ยกดดันไว้อย่างหนักเลยทีเดียวนะครับล่าสุดช่วงบ่ายมานี้ก็มีการปรับตัวลงมานะครับหลุดต่ำกว่าระดับ 33,600 แล้วนะครับในฝั่งของขายออกครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะครับก็ยังคงอยู่ในทิศทางที่อ่อนค่านะครับอาจจะมีโอกาสแข็งค่าขึ้นนะครับหากว่ารายงานข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของทางฝั่งสหรัฐนะครับอาทิอย่างตัวเลขการจ้างงานนะครับ อาจที่ออกมาที่ยังคงออกมานะครับดีกว่าคาดเนี่ยและก็ยังคงสะท้อนนะครับภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับที่แข็งแกร่งก็อาจจะทำให้ผู้เล่นในตลาดนะครับอาจจะมีการปรับลดความคาดหวังนะครับในการลดอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดลงนะครับที่คาดการไว้ว่าจะมีการปรับตัวลงในเดือนมีนาคมของปีนี้นะครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับในฝั่งของดอลลาร์เองเนี่ยก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจากช่วงเช้าอยู่ที่ 101.42 จุด ดอลลาร์นะครับก็ยังคงประคองแนวรับนะครับ100ถึง101 จุดเนี่ยไว้ได้อยู่นะครับแต่ยังคงมีทิศทางแนวโน้มอ่อนค่าอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำโลกได้ครับ มาดูกันในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคครับจากในกราฟครับ time frame ราย4ชั่วโมงราคาทองคำมีแรงขายทำกำไรนะครับสลับเข้ามาเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังคงมีแรงซื้อเนี่ยดันราคาฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เช่นกันนะครับยังคงทรงตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเคลื่อนไหวในกรอบ sideway up ครับอยู่ในโซนด้านบนตอนนี้นะครับราคาเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลงนะครับทรงตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมครับนั่นหมายความว่าราคาตอนนี้กำลังรอเลือกทางครับ สามารถที่จะลงได้ลึกเลยนะครับในกรณีที่หลุดกรอบด้านล่างลงมานะครับหลุดกรอบด้านล่างลงมาก็สามารถลงได้ลึกเลยนะครับส่วนกรณีนะครับที่ดีดตัวขึ้นไปด้านบนได้นะครับก็จะไปได้ไกลเช่นกันครับ หากราคานะครับยังคงสามารถจะอยู่เหนือ 2,070 เหรียญนี้ได้อยู่นะครับ ก็ได้มีสิทธิ์นะครับที่จะไปต่อนะครับลุ้นไปต่อที่ 2,080 เหรียญ 2,090 เหรียญนะครับเนื่องจากแนวโน้มหลักตอนนี้ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ครับแต่กลับกันนะครับหากราคาเนี่ยยืนอยู่เหนือ 2,070 เหรียญนี้ไม่ได้นะครับก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่ราคาเนี่ยจะกลับลงมาทดสอบแนวรับนะครับ 2,055 เหรียญที่รออยู่นี้นะครับและจะทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงต่อได้ในภายหลังต่อจากนี้ครับ เมื่อเราดูในส่วนของสัญญาณ RSI ครับก็เคลื่อนตัวอยู่เหนือเส้น 50% มาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 60% นะครับอยู่ในโซน overbought ครับโซนนี้นะครับเป็นโซนที่มีแรงซื้อมากเกินไปบ่งบอกถึงราคาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อเพราะมียังคงมีพื้นที่ขึ้นไปได้อยู่นะครับถ้าสามารถรักษาแรงซื้อไว้ได้นะครับขาขึ้นก็ยังคงดูดีอยู่นั่นเอง ซึ่งหากการย่อตัวลงวันนี้นะของราคานะครับยังไม่หลุดต่ำกว่าโซน 2,065 เหรียญ 2,055 เหรียญยังคงเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับซึ่งมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคาเนี่ยน่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ เพื่อสะสมแรงในการขึ้นรอบต่อไปนะครับ มองว่าราคานะครับน่าจะยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้แหละครับ 2,060 เหรียญถึง 2,080 เหรียญในกรอบนี้แหละครับเพื่อสะสมแรงในการขึ้นรอบต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มือว่างอยู่นะครับแล้วกำลังรอหาจังหวะในการเข้าซื้อนะครับแนะนำว่ารอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อหรือจะตั้งรอราคานะครับตามกรอบแนวรับที่ให้นะครับรอให้ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาใกล้ๆโซนแนวรับนะครับก็ค่อยหาจังหวะในการออกออเดอร์นะครับ อย่าเพิ่งไปไล่ซื้อนะครับเพราะแถวๆนี้นะครับเห็นไหมครับราคาเนี่ยเป็นอยู่ในโซนที่เขาขายของกันนะครับก็คงต้องใช้ความระมัดระวังให้มากๆนะครับหากราคานะครับยังคงไม่สามารถขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับ และมีการทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับ ยอดซื้อวันนี้นะครับมองไว้2จุดนะครับก็คือ 2,065 เหรียญนะครับกับอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 2,055 เหรียญนะครับ 2,065 เหรียญ 2,055 เหรียญ2จุดนี้นะครับ และหากราคานะครับหลุดลงไปต่ำกว่านี้นะครับหลุดต่ำกว่า 2,055 เหรียญลงไปเนี่ยแนะนำเลยครับว่ารอดูไปก่อนได้เลยนะครับแล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าซื้ออีกทีนะครับ รอเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยราคาหากหลุดต่ำกว่านี้ลงไปนะครับจะเข้าสู่การพักตัวของราคาได้นะครับ เมื่อราคานะครับมีการดีดตัวขึ้นไปด้านบนนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับก็แนะนำว่าให้แบ่งปิดทำกำไรบางส่วนออกไปก่อนนะครับสำหรับคนที่มีถือไว้หลายไม้นะครับแล้วค่อยรอนะครับให้ราคาเนี่ยย่อลงกลับลงมาอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาซื้อกลับนะครับจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับก็อาจจะถือรอไปอีกได้อยู่นะครับ อาจจะรอไปขายแถวสัก 2,090 เหรียญนะครับ โดยแนวต้านของวันนี้นะครับมองไว้2จุดนะครับก็คือ 2,080 เหรียญกับ 2,090 เหรียญนะครับ2จุดนี้ที่เป็นแนวต้านนะครับโดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 33,650 บาทถึง 33,750 บาทนะครับในส่วนของแนวรับนะครับ ราคาทองคำแท่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ 33,500 บาทถึง 33,400 บาทนะครับในส่วนของราคาทองคำแท่ง สำหรับพี่ๆนะครับ ที่มีซื้อไว้นะครับทุนอาจจะ 33,600 กว่าๆนะครับตรงนี้นะครับยังคงพอที่จะเสี่ยงถือรอไว้ได้อยู่เช่นกันนะครับ เพราะแนวโน้มหลักตอนนี้ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่เล่นทองคำแท่งระยะสั้นนะครับอาจจะซื้อขายผ่านในแอปพลิเคชันนะครับ ราคาเนี่ยสามารถซื้อขายทำกำไรในกรอบแถวๆ 33,500 บาทถึง 33,700 บาทนะครับก็เล่นรอบๆไปครับกำไรอาจจะ100 150นะครับตรงนี้ยังคงพอทำได้นะครับ สำหรับทองคำแท่งระยะยาวนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการจะถือทองคำแท่งระยะยาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆที่ไปซื้อในส่วนของทองคำแท่งหน้าร้านนะครับ ตรงนี้นะครับแนะนำว่ารอดูไปก่อนนะครับรอให้ราคาเนี่ยลงมาใกล้ๆแถวๆ 33,500 นะครับซึ่งตอนนี้ราคาเนี่ยก็ลงมาใกล้ๆแล้วนะครับ500 กว่าๆนั่นเองก็สามารถทยอยเก็บสะสมได้แล้วเช่นกันนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่มีซื้อไว้นะครับแล้วก็จะรอขายแถวๆ 34,000 นะครับ ก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับช่วงนี้เงินบาทแข็งค่านะครับยังคงกดดันให้ราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนะครับแถมมีการปรับตัวลงด้วยแม้ราคาทองคำสปอตจะปรับตัวขึ้นก็ตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้อง ขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ เริ่มต้นมาปีใหม่นี้แล้วนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมมาโดยตลอดนะครับสามารถที่จะแนะนำติชมทีมงานได้เลยนะครับถ้าไงนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับสวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ